สวัสดีค่ะญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งปีเต็มของบักจ่อยจ้า ปรบมือปรบมือปรบมือ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะพี่ยูสิมาเฮ็ดเค้กวันเกิดให้บักจ่อยโดยอุปกรณ์ที่เฮามีเฮาไปเบิ่งกันว่านางสิกินบ่นะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวเฮาไปตามหาอุปกรณ์กันนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ พี่ยูเห็นมีบักม่วงสุกนะคะ อยู่แถวนี้เนาะนี่มะม่วงสุกเดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงสุกกัน อันนี้เป็นมะอ่ามะม่วงเหลืองขมิ้นนะคะ มีสองหน่วย โอเค ได้พอดี ฮ่าเดี๋ยวพี่ยูจะไปเอาผักกระเฉดผักกระเฉดบักกะทินไหมคะบักกะทินนางมากินเด้เคยเอาให้นางกินนางกินดีดีเดี๋ยวสิลองเอาต่อมามาเอาใบหญ้าสดนะคะทุกคนมือนี้พี่ว่ามีตากล่องนะคะถ่ายเองค่ะอ่ะเรื่องหยาละเอาประมาณซ้ำนี่ก็พอไป ไปทำภารกิจเรากัน พี่น้องคะและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราหามาได้นะคะ มีบักม่วงนี่โอ้ยผักกระเฉดเล็กน้อยนะคะแล้วก็นี่มีหญ้าหน่อยๆมีเทียน <laughs> เทียนจ้า เทียนแบบเทียน จริงๆเราจะเริ่มต้นด้วยการเอา เอาข้าวโพดมานะคะ ใส่จานนี้ก่อนเนาะโคตรหอมมาก <laughs> เออ อ่ะ อย่างนี้นะ เฮ้ย เราก็จะทำให้มันเป็นเหมือนลูกเค้กหน่อยๆเนาะนะ ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง เขาเรียกว่าท็อปปิ้งเนาะ อ่า อ๋อ ไม่ใช่ น้ำตาลไอซิ่ง <laughs> อ่า น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ท็อปปิ้งหญ้าสด ซึ่งอันนี้คือฝอยทองแล้วกันเนาะ เนี่ย อ่ะเอาซ้ำนี้พอ หลังจากที่เราโรยท็อปปิ้งหญ้าสดไปแล้วนะคะ โอ้ยบังกล่อง นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราสิตามด้วยผักกระเฉดนะคะ ตามด้วยท็อปปิ้งมะม่วง หอมแต่ก่อนเนาะ ว้ายจะแซ่บแหละ อืม อร่อย เบิดก่อน นี่เลยจ้า เสร็จแล้วเค้ก Happy Birthday บักจ่อยนะคะ ครบรอบหนึ่งปีเฮาสิไปเบิ่งกันว่านางสิกินบ่ตามด้วยเทียนจ้ะ เอ้ยเลิศ ไปหาบักจอยกันค่ะ จริงๆนางก็อยู่ข้างๆนี่แหละ เค้กวันเกิดบักจ่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to บักจอย เป่าเค้กก่อน อ่ะ เป่าก่อน เป่าก่อน หรือว่าน่าจะกินนะ อ่ะ จ่อยกินเค้กแล้วนะทุกคน อ๋อ อร่อยไหมลูก อืม ขอบคุณหรือยัง ทุกคนค่ะสรุปว่านั่งกินเค้กที่แม่เฮ็ดให้แบบเกลี้ยงเลยจ้า เป็นเด็กดี อร่อยเหรอลูกโอ้ยค่ะ